เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาศีลข้อที่3นี้มาเป็นเครื่องป้องกันตัว ไปที่ไหนอย่าข้ามเกินศีลข้อที่3นี้ท่านจะไปด้วยความสะดวกราบรื่นกลับมาด้วยความชุ่มเย็นมีผลมากน้อยมาเลี้ยงครอบครัวด้วยความตายใจต่อกันเป็นสุขร่วมกันทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายไปประกอบหน้าที่การงานนอกบ้านในบ้านก็ตามศีลเป็นรั้วกั้นเป็นกำแพงห้ามไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นยินดีแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ซึ่งเรากำลังทำอยู่เวลานี้เท่านั้นนี่เรียกว่าเป็นผู้มีความอบอุ่น <coughs> สามีก็ตายใจเมียก็ตายใจอบอุ่นต่อกันเป็นชีวิตจิตใจอันเดียวกัน <coughs> ไม่แยกไม่แยก ไม่แฉลบทางโน้นแฉลบทางนี้หาฟืนหาไฟมาเผากัน ถึงจะทุกข์จะจนก็ตามสิ่งเหล่านั้นยังเป็นสิ่งภายนอกไม่ทุกข์มากเหมือนกับสามีภรรยาแบ่งปันจิตใจออกจากกันและกันไปให้หญิงอื่นชายอื่นอันนี้รุนแรงมากที่สุดเลย มีเงินเป็นล้านล้านก็ไม่มีความหมายถ้าลงจิตใจนี้ได้ เกิดความระแคะระคายหรือประจักษ์ว่าสามีของตนไม่ดีเป็นอย่างนั้นแท้จริงแล้วเมียของตนเป็นอย่างนั้นอย่างแท้จริงแล้วอกจะแตก ฝ่ายใดก็ตามอกจะแตกทั้งนั้นเงินมีจำนวนล้านล้านสมบัติมีเท่าไหร่ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นเพราะจิตใจใหญ่โตยิ่งกว่าสิ่งใดเมื่อจิตใจมีธรรมคือความสัตย์ความจริงต่อกันคุ้มครองไว้แล้วจะจนก็จนเมียจนกับผัวจนเท่ากัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เมื่อจนด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์สุจริตฝากเป็นฝากตายต่อกันมีอะไรเลี้ยงดูกันตลอดไปนี่คนมีความสุข